ตามไปเบิ่ง
ผลจากที่การเป็นสัตว์ขึ้นมานะครับผม ท้องที่สามเมื่อคืนขังเดี่ยวหรือขังคู่เลย ขังคู่ไว้กับพ่อพันธุ์กลางคืนครับเนี่ยห้องประมาณเนี้ย อ่าสองเมตรห้าสิบ คูณ เมตรห้าสิบนะครับผมเนี่ย ประมาณนี้หรือเมตรยี่สิบก็ได้ สองเมตรกว่า ความยาวแล้วสองเมตรกว่า กว้างเมตรยี่สิบได้สบายๆอยู่กันสองตัวนะครับจะได้ทับกันเต็มที่ช่วงกลางคืนนะครับ กลางวันเดี๋ยวปล่อยออกนะครับก็จะมีอาการเป็นสัตว์อยู่ประมาณสัก สองวันสามวันก็จะหายไปนะครับผมนะหลังจากที่ทับติดแล้ว สองสามติดง่ายๆครับ สองสามติดง่ายๆสำหรับแม่แกะซานต้าเรานะครับ ทับกับพ่อคาตาดินร้อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรนะ กลางคืนจะได้ไม่วุ่นวายมากนะครับผมส่วนในที่เป็นสัตว์ก็ขังรวมกันไว้นะครับ เนี่ย แต่เช้ามา สำหรับแกะแพะเราข้าวโพดสับนะครับ แต่หลายท่านถามไถ่กันมา ข้าวโพดอย่างเดียวไหมข้าวโพดอย่างเดียวนะครับไม่ได้ผสมอาหารข้นไม่ได้ผสมอะไรนะ ข้าวโพดสับล้วนๆครับ ข้าวโพดสับล้วนๆนะครับ กินกันดีแบบเดียวกันทุกตัวนะครับผมเนาะข้าวโพดสับล้วนๆนะครับ ข้าวโพดสับล้วนๆเลยนะครับตัวนี้เลือดร้อยนะครับ บอร้อย แอฟริกานะครับ ขวบกว่าเพิ่งได้ท้องแรกนะครับผมอยู่ในท้องเพิ่งได้ท้องแรก ท้องกับพ่อแอฟริกาเรานี่แหละนะครับ กินดีครับข้าวโพดสับล้วนๆนะครับ ไปตั้งแกะนะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับสัตว์เศรษฐกิจครับทั้งแพะทั้งแกะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับผมนะ เรามีสายพันธุ์แบ่งปันนะครับผมอยากจะโทรมาปรึกษาหารือก็ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก นะครับหรือ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ได้ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ นี่ประมาณนี้ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก นะครับ กินดีครับ นี่ ที่หลายท่านถามไถ่กันมา ต้องผสมอะไรไหมไม่ได้ผสมนะครับ เพียวๆล้วนๆเลยนะครับผมสำหรับข้าวโพดสับ เลี้ยงแบบยืนโรงเรือนถือว่าง่ายๆนะครับผมนะ ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามาติดตามรับชมถูกใจและแชร์ให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ แต่เช้าครับผม อืมเด็กๆวัยเดือนกว่านะครับผมสำหรับแกะ ก็กินอาหารเก่งแล้วกินนมน้อยลงนะครับ นี่ ข้าวโพดสับเนเปียสับนะครับผมตัวนี้เป็นข้าวโพดนะครับ มีแบบไหนก็ให้แบบนั้นนะครับได้เลยนะครับ กลางคืนก็มีแผงปลาแห้งให้นะครับ เดี๋ยวสายๆก็มีกระถินอีกนะครับผมให้กิน ดูเด็กๆครับ เด็กๆไปหนึ่งอาทิตย์นะครับผมโน่นเล่นกัน โอ้โหลูกลอยเป็นไงครับสำหรับแพะ ดูดิ นี่อาทิตย์หนึ่งนะครับ ดูดิ กล้ามเป็นนมัดนะครับ นี่ นี่แม่แองโกแท้เลยนะครับผม เจอพ่อร้อยออสแอฟริกาเข้าไป ลูกสวยครับขาวหัวแดงครับ จ่ายลูกสวยมากนี่ท้องที่สองแล้วนะครับ แปดสองนะครับ ท้องอะไรก็แฝดนะครับสำหรับแพะแม่นี้นะครับ เรียบร้อยอนาคตพ่อพันธุ์ครับ วัยหนึ่งอาทิตย์นะครับผมที่ข้างบนนะครับ ตรงนี้สองเดือนแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้มาสามตัวตัวเมียหนึ่งตัวผู้สองครับ
ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง